ก็ในร้านเราเนี่ยเราจริงๆเราจัดช่วงเทศกาลไว้อย่างสมมุติว่าในเดือนเมษาเนี่ยเมษาก็จะเป็นข้าวแช่ เทศกาลข้าวแช่เราก็จะมีไปประมาณเดือนสองเดือนก็เดือนเมษาพฤษภาสนับร้อนครับ แต่คนที่จะมาทานร้านผมเนี่ยก็คือต้องสั่งจองล่วงหน้าเพราะทำจริงๆอ่ะวันหนึ่งไม่เกินสิบชุด นะครับก็สิบชุดคุณจองมาสิบชุดคุณก็ได้ทานสิบชุด นะครับนอกเหนือจากวันนั้นเราทำเผื่อไว้สิบเอ็ดชุดลูกค้า walk in เข้ามาก็ท่านก็โชคดีที่ได้ทานเทศกาลอีกสองเทศกาลที่เราทำก็คือเทศกาลของอาหารอีสาน อาหารอีสานก็เป็นช่วงนี้นะครับก็เดือนหน้าก็จะหมดแล้วอาหารอีสานนะครับก็จะมีอาหารอีสานให้ทาน คือผมผมก็จะมีช่วงอย่างปีใหม่ก็จะเป็นเรื่องของอาหารเหนือ อย่างเงี้ยคนชอบเที่ยวเหนืออยากไปเที่ยวหาความเย็นอย่างเงี้ยตามฤดูกาล นะครับ อย่างเงี้ยก็คือช่วงประมาณเดือนธันวามกราคมกุมภาก็จะเป็นอาหารภาคเหนือแล้วนะ ในช่วงนี้ก็เป็นอาหารอีสานอาหารใต้ก็มีอยู่ในเมนูนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ออกมา ใช่ครับผักจากฟาร์มเราเอง เอ่อต้องบอกไว้ด้วยว่าผักที่เราปลูกมาเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพของผัก อันดับแรกก็คือเราได้ตัวคิวจากกรมวิชาการเกษตรนะครับแล้วก็ได้ได้การรับรองคุณภาพว่าไม่มีสารตกค้างหรือตกค้างน้อยต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน นะครับ สิ่งพวกนี้เราเอาใจใส่เพราะว่าเราถือว่า ลูกค้าบริโภคเราก็บริโภค ความสะอาดเนี่ยต้องเป็นที่หนึ่ง เราเราสามารถรับรองได้ว่าผักของเราเนี่ยไม่มียาฆ่าแมลงไม่ฉีดยาฆ่าแมลงปลอดสารแน่นอนครับ